สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผม Toze Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการ Thailand Max นะครับเที่ยวสุดขีดเที่ยววัดยวนครับวันนี้ วัดสมณานัมบริหารนะครับมีภาษาเวียดนามด้วยนะครับเพื่อนๆคงจะเห็นแล้วนะครับนี่ครับภาษาเวียดนามอ่า โอเคก็คือ วัดยวนสะพานขาวนั่นเองนะครับ ฟ้าสวยมากๆนะครับ ด้านนี้ก็มี เหมือนแบบ รูปเนาะเป็นพระพุทธรูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สวยๆนะครับ และตรงนี้ก็มี street art ด้วย นะครับเป็นรูปเหมือนอะไรนะ สิงโตที่เอาไว้สำหรับเชิดนะเนาะเป็นเชิดสิงโตนะครับอืม ใช่ มีร้านอาหารด้วยครับข้างๆนี้ นี่ครับ ไม่ได้มาสักพักแล้วครับวัดนี้ นะ เหมือน ปิดซ่อมพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวครับเราจะพากันไป ดูทีละโซนทีละจุดเลย นะครับ ว่า มีอะไรให้ได้ดูกันบ้างนะครับ เริ่มจากตรงนี้ครับ เอามีสองอันใช่ไหมศาลเจ้าพ่อกวนอูกับอันนี้ใช่ไหมด้านนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะด้านนู้นดูคนเยอะอันนี้คนไม่ค่อยมี นะครับมีพระรูปรัชกาลที่ห้า นะครับ แล้วก็สมเด็จพระเจ้าตากสิน นะครับ โอเคด้านนี้ครับโอ้โห มีระฆัง ใช่ครับตรงวันช่วงนี้เหมือนเขากำลังซ่อมค่อนข้างเยอะ นะครับ มามาถึงทั้งทีต้องด้านในครับ ด้านในนี่ ผมเชื่อว่าวัดวัดยวนวัดเวียดนามนี่ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว นะครับโอ้โหอลังการมากๆนะครับแล้วจะมีทรงนี้ครับ เป็นตัวอักษรจีน ไล่เรียงกันยาวๆเลย นะครับ ทั้งสองฝั่ง นะครับ มาในแนวคล้ายๆกันแล้วก็มี เทพเจ้า นะครับ โอเคคราวนี้มาด้านนี้บ้างครับ อืม ใช่ เจ้าแม่กวนอิมนะน่าใช่ ตรงนี้ครับ นี่แบบ อลังการที่สุดแล้ว นะครับแสงอาจจะเข้าเล็กน้อยนะครับเพราะว่าวันนี้แดดค่อนข้างแรง นะครับแล้วก็ด้านข้าง นี่ครับศาลเจ้าพ่อกวนอู นะครับ เดี๋ยวเอาไว้เบรกหน้าแล้วกันนะครับเบรกนี้เอาเท่านี้ก่อน นะครับโอ้โหเป็นไงครับงดงามอลังการงดงามอลังการจริงๆ นะครับช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ากลับมาพบกับผมต่อนะครับที่วัดญวนสะพานขาวช่วงที่สองช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับ